สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจ๊จ๋า7047และพี่แกเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และ map Roblox วันนี้ที่พี่จะมาเล่นก็มีชื่อว่า Sticky Million นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ เราติดอยู่ในป่าของเจ้ากิ้งก่ายักษ์ผู้จอมโหดร้ายนี่คือตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะเห็นปะ ตามันแดงขนลุกมากแค่มองดูก็รู้สึกว่ามันดุแล้วข้างในนั้นคือกรงนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะทุกคนไปเริ่มเล่นกัน ขออนุญาตเอาโหมดปกติได้ไหมอ่ะ ไม่เอาอันล่างเอาปกติโอเค โอ้ยตอนนี้เรามาอยู่ใน กรงเจ้ากิ้งก่าแล้วนะคะก่อนจะไปเนี่ยฉันขอฉี่ก่อนเลยฉันรู้สึกว่าฉันปวดฉี่ โอเค ไป ใครกดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ คอมเมนต์คำพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะขอให้รักๆกันทุกคนนะอย่าพิมพ์คำหยาบมานะเข้าใจไหม โอเคไป ตอนนี้เราต้องกระโดดตัวมันก็อ้าวโอ้โหไม่ทันอะไรก็ตกแล้วไปใหม่ แล้วก็รอจังหวะด้วย ตอนนี้เราอยู่ตรงพุ่มไม้ ถ้าเราตกลงไปในน้ำสารเคมีนั่นเรามีหวังตายแน่มันข้ามได้ด้วยเหรอถามจริง ข้ามไม่ได้เลยบ้าแล้วนายข้ามไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โหมันข้ามไม่ได้เลยแล้วเธอข้ามไปได้ยังไงมันต้องข้ามฝั่งนี้แล้วต้องเหยียบไม้ฝั่งนี้นะถ้าฉันได้กินน้ำเหม็นเน่าขนาดนี้ฉันก็อยากจะอ้วกแล้วถ้าฉันตกลงไปในหวังติดเชื้อราเป็นซอมบี้เหนียวๆเลยไม่ฉันไม่อยากเป็นซอมบี้ จริงเจ้าควายฉันก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันน่ะ ก็รีบหาทางหลบหนีออกจากที่แห่งนี้กันเถอะโอเคเหยียบไม้ ปึ๊บ ซ่อนในกรงแมลงปอกัน ว้าย ตกใจหมด โอ้ยไอ้เจ้ากิ้งก่าออกอาละวาดแล้วเอาแล้วเราต้องกระโดดหนีตรงไม้นี้ก่อน ออกคิดเหรอว่าฉันจะให้แกหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างง่ายดายอย่างแก ไม่มีทางแกไม่มีทางที่จะได้หลบหนีออกไปจากที่นี่ไม่มีทางที่จะได้ชนะแกแน่แกว่าไงนะเจ้ากิ้งก่า ไม่มีทางยังไงฉันก็ต้องเอาชนะแกให้ได้แต่คอยดู แล้วข้างหน้าเป็นยังไงนะโอ้โหมันยิง อ๋อมันยิงพิษใส่ฉันมันกำลังจะพ่นพิษใส่ฉัน ข้ามใบไม้ขึ้นไปปุ๊บ นี่แน่ แล้วตัวฉันก็จะเป็นไฟฝากไว้ก่อนเถอะแก ไม่มีทางหนีแล้ว ตอนนี้เราต้องเหยียบไอ้ใบไม้ตรงนี้นะมันจะเป็นฟองอากาศเป็นฟองๆออกมาลอย ลอยแล้วลอย อ้าวลืมไปว่าทางมันเข้าไปไม่ได้เราต้องไปกดปุ่มฝั่งนู้นก่อนนะคะแจ๊ค ที่มีเรื่องนี่ด่านที่ชอบตลอดเลยนะ โอ้โหไม่เคยมาติดอยู่ในป่าไม่เคยมาติดอยู่ในป่าโกหกกรงของเจ้า กิ้งก่าจอมโหดร้ายตัวนี้เลย เฮ้ย ปัดโธ ตกใจหมดเลยนึกว่าโผล่มาจริงๆเป็นวิญญาณเหรอเนี่ย เหมือนเจ้ากิ้งก่ามันสร้างจิตวิญญาณเพื่อที่จะไม่ให้เราหลบหนีออกจากที่นี่ไปให้เห็นหลอนอยู่ต่อไปทำให้ตกใจกี่รอบแล้ว โอเคงั้นเรากดปุ่มแล้วเราก็ไปกันดีกว่าค่ะแต่กรงมันเปิด ยังไงมันเปิดแล้ว แล้วเราก็ต้องข้ามไปนะข้ามไปนะทุกคนก็ไม่ข้าม ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเข้ามาในกรงอะไรสักอย่าง เฮ้ย โอ้โห ตกใจทุกรอบ หวายไม้ก่อนก็ไปด้วยน้ำหรือว่าว้ายมันตามมามันตามหลังมา ว้าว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  มันไม่ตามมาแล้วทุกคน ไว้ก่อนเถอะจับได้เมื่อไหร่ฉันจะไปย้ายก้นล่องลายเลยโอ้โหไอ้เจ้ากิ้งก่าทำไมนายถึงได้โหดร้ายขนาดนี้เนาะ ฉันไม่ทำอะไรให้ฉันมาดีนะฉันไม่น่าหลงกลเข้ามาในป่าแห่งนี้เลยฉันว่าเราต้องหาทางหลบหนีออกจากที่นี่แล้วล่ะเจ้าควาย จริงเจน นี่เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหตกลงมาตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับไอ้เจ้าน้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วเราก็ข้ามตรงนี้กันไปเลย อ๋อตรงกินน้ำผึ้งนั้นรังผึ้งเต็มเลยเต็มไปด้วยน้ำผึ้งอ๋อนี่ไง พอเรากินน้ำผึ้งแล้วเราก็จะมีแรงกระโดดขึ้นสูงสูง อ่ะเดะเดะกินน้ำผึ้งของฉันซะนายจะได้มีแรงในการโดดขอบใจมากเลยนะเจ้าผึ้งเธอมีบุญคุณพระคุณของฉัน ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นหรอกฉันแค่อยากจะช่วยให้เธอหลบหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไร ข้าม กินต่อ โอเคได้แล้ว โอ้ยเราเจอผึ้งปีกสีฟ้าปีกสีเขียวแล้วก็ชมพูเดะเดะเดะรีบไปกันเถอะก่อนที่เจ้ากิ้งก่าผู้ชั่วร้ายนั่นจะมาจับเธอไปโอเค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 ได้แล้ว ดูเหมือนเราจะต้องเข้าไปในกรงอ้าวทำไมมันเข้าตรงนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหลบอยู่ที่ที่ปลอดภัยเองนะเธอไม่ต้องกลัวแล้วนะฉันจะพาเธอหนีออกไปจากที่นี่เอง ฉันกินน้ำผึ้งได้ไหมเจ้าแมลงปอกินไม่ได้หรอก มันกินได้สิโอ้โหตกลงมาก็ยังเจอกับเจ้าใบบัวนะคะ ข้ามตรงไม้นี้ไป ปึ๊บ โอ้โหข้างล่างเป็นน้ำสารเคมีแค่ได้กินฉันก็อยากจะอ้วกแล้วถ้าติดเชื้อฉันก็กลายเป็นซอมบี้แน่เลยฉันไม่อยากกลายเป็นซอมบี้อ่ะเธอ ว่าแต่เจ้าไฟเลยฉันก็ไม่อยากเป็นซอมบี้เหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันหาทางหลบหนีออกจากที่นี่กันนะ โอเคเลย เราต้องรีบกลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้วฉันเป็นตำรวจฉันต้องอยากไปหาพ่อแม่ด้วย ปึ๊บ ฉันแค่ได้กลิ่นน้ำนี่ฉันก็อยากจะอ้วกแล้วกลิ่นมันเหม็นเน่ามากตกลงไปคือติดเชื้อแน่นอน นี่ไปกันอีกที่นึงกันเถอะโอ้โหไวมากเลยนะมันมาส่งถึงตรงนี้ แล้วเราก็ต้องข้ามไม้ตรงนี้ไปนะคะ ว้าย โอ้โห มันอะไรเนี่ย โอ้ย แกคิดจะงับฉันอย่างนั้นเหรอเราต้องรีบข้ามนะคือถ้าไม่รีบข้ามนะคือมันงับเลยแหละปะ ว้ายงับไม่โดนเลยฝากไว้ก่อนเถอะแกอุ้ย อุ้ยทุกคนนั่นมันประตูอะไรทำไมทางมันหลอนจังเลย มันมีตาแดงแป๊ดขึ้นมาเลยดูดิเนี่ยชี้ดูเลย อุ้ยไปกันเถอะ ฉันจะจ้องจับแกยังไงล่ะอ้อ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  โอ้โหมีเสียงหัวเราะน่ากลัวด้วย เราต้องข้ามกำแพงนี้ไปนะคะรีบไป เข้าไป ว้ายเธอจะพาฉันบินไปตรงนั้นทำไมอ่ะไม่ต้องกลัว มันเป็นกำแพงเฉยๆว้าย เอาอีกแล้วไอ้เจ้ากิ้งก่าออกอาละวาด ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไม่มีทางให้เธอหลบหนีออกไปจากที่นี่เด็ดขาด แกจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่แกแกจะต้องติดอยู่ในป่าของฉัน นี่แกจะ กินแกแล้วก็ฆ่าแกตายที่นี่แหละ ไม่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 ยังไงฉันก็ต้องกลับไปหาพ่อแม่ฉันให้ได้ต้องแจ้งตำรวจจับให้ได้ เธอมันผู้ร้ายไอ้เจ้ากิ้งก่าเธอมันผู้ชั่วร้ายไอ้กาบิ๊กแอด ว่าไงนะบักไหนวะแอดงั้นเหรอ ว้าวเร็วเร็วเร็ว นายจะจับก็ดีๆไม่เอาไปแล้วหนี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  ดูเหมือนจะไม่ตามมาทุกคนน่ากลัวมากเลย เฮ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้โหเข้ามาในอุโมงค์แล้วอ่ะ มืดทางก็มืดมืด จะมีอะไรให้อีกไหมกลัว เจอแล้ว มีตัวอักษรใช่ไหมถึงจะออกมาได้ต้องไปหาอีกทางนึง ตกใจทุกรอบแล้ววะ เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำตกใจทุกรอบเลย ได้แล้วทุกคน ดอกไม้คู่วันนี้จะช่วยเราให้เรากระโดดสูงๆขอบใจมากนะไม่เป็นไรรีบหนีไปซะก่อนที่เจ้ากิ้งก่า ในป่าผู้ชั่วร้ายแห่งนี้จะตามจับคุณโอเค ว้ายอันนี้คือเราเจอก้อนหินประหลาดด้วยมันมีแลบลิ้นแผลบออกมาด้วยฉันก็แรก เพื่อที่จะกินเตรียมตัวกินแกยังไงล่ะ โอ้โหอะไรหัวเราะอะไรจะน่ากลัวขนาดนี้ กดปุ่มแล้วไปกัน โอ้โหทำไมเธอไม่พาฉันบินออกไปทั่วโลกเลยอะ ลืม กระโดดพลาด เราต้องข้ามทางไปอีกนะเพื่อไปกดปุ่มข้างบน เอาอีกแล้วกับโอ้ยไอ้เจ้ากิ้งก่าลามกบ้าเอ้ยทำให้ฉันตกใจทุกรอบเลยนะแก ไม่ลองไปทางนู้นดูนะคะ นี่ทางมันจะแตกทีหลังเราต้องข้ามเร็ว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  ลืม งั้นเราก็ต้องรอจังหวะเพื่อที่จะขึ้นไปบนนู้น รอก่อน มันลูกโป่งใบไม้นะสามารถพาเราลอยขึ้นมาได้ถ้าไม่รีบกระโดดมันแตก ฉันจะพาส่งไปข้างล่างเอ้าแล้วฉันจะขึ้นมาข้างบนทำไมล่ะเนี่ยเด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  นี่คือเต่าทองเหรอไม่ต้องห่วงเดเดฉันจะพาเธอหลบหนีออกไปจากป่าแห่งนี้เอง ขอบใจนะแต่นี่คือแค่พูดคุยกับฉันฉันจะตอบแทนเธอหรือไม่เป็นไรฉันไม่ต้องการของขวัญตอบแทนอะไรทั้งนั้น ฉันจะพาเธอหลบหนีออกจาก ป่าเจ้ากิ้งก่าจอมโหดร้ายไอ้ชั่ว ฉันจะพาเธอจะวิ่งเร็วสุดพลังเล ตัวไหนที่ตามฉันไป มันมองไม่เห็นทางมันมองไม่เห็นทางโอ้ my god ไปบินต่อ ไปทางไหน โอเคไปทางนี้ ก็ลืมไปเลยว่ามันมีทางนี้วาร์ปมาได้ สุดยอดเลยเจ้าเต่าทอง ตรงนี้มีหินตรงนี้มีหิน อย่านอนคว่ำอย่างนั้นฉันจะขาของพ่อพอดีขาฉันมันสั้นเวลาฉันจะวิ่งฉันไม่มีรองเท้าแบบพวกเธอไงฉันไม่ใช่คนไง ก็จริงฉันก็ลืม โอ้โหมีแถมยังมีกลิ่นสารเคมีด้วยไป ขอบใจนะที่มาส่งฉันเจ้าเต่าทองไม่เป็นไรด้วยความยินดีบีดีบีดี มาแล้ว หนอนอย่างฉันก็จะพาเธอหนีเหมือนกัน นี่ขอบใจมากนะเจ้าหนอนมีคนช่วยเหลือฉันเยอะเลยอ้าว ฉันก็ไม่ได้มองทาง หลบไม่ทันทำไมไม่หลบทางขวา นี่ไงเราก็หลบมาทางต้นไม้ตรงนี้ถ้าโดนไม้คือเราตายเป็นชิ้นๆแน่นอนเลยเราต้องค่อยๆหลบกันนะ โอ้โห ไอ้เจ้าตุ๊กแกจอมโหดร้ายในป่าแห่งนี้มันทำกับดักช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไปซะรีบหนีไปก่อนที่เจ้าในป่าตุ๊กแกมันจะตามล่าแก ก่อนที่เจ้าป่าตุ๊กแกมันจะตามล่าเธอขอบใจมาก ขอบใจมากเลยนะเจ้าหนอนยินดี ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องกินน้ำผึ้งอีกแล้วนะคะเพื่อที่จะโดดสูงๆโอ้โหเกือบโดนเจ้าลิ้นแตะแล้ว เกือบโดนเจ้าหินลิ้นมันแตะแล้ว ฉันแตะเพราะฉันรอกินแกไงล่ะ ไม่มีทางได้กินฉันหรอก แกได้กลิ่นเหมือนฉันไหมฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันนั่นแหละยังไงฉันยังเจอกลิ่นน้ำสารเคมีน้ำเน่าแค่ฉันได้กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว ฉันยังอยากจะอ้วกมากกว่าเดิมถ้าแตกลงไปแล้วโรน โอ้โหตรงนี้ข้ามไม่ได้เลย โอเค แล้วเราก็ไปตรงนี้กันเลย แล้วตรงนี้ โอ้ตายอีกแล้วว่าเอาใหม่นะ โอ้โหมันจะหายไปทีละอันลำบากในการกระโดดไอ้ตรงนี้นะเราต้องกระโดดขึ้นดอกไม้ โอเค วายฉันไม่กระโดดข้ามไม่งั้นมันงับเราฉันอยากงับแกมานานแล้วงับ โอ้ยไม่โดนเลยฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าให้ถึงที่นั่นนะฉันจะงับแกไส้ขาดเลยคอยดู วายไม่มีทางไม่เอาหนีดีกว่าคำพูดน่ากลัวมาก ไปเถอะน้ำเหม็นเน่าขนาดนี้ฉันได้กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกแล้วถ้าฉันถูกตรงไปตรงนี้ฉันติดเชื้อแน่เลยไม่ฉันไม่อยากติดเชื้อ ฉันไม่อยากติดเชื้อเลยเจ้าควายฉันก็ไม่อยากติดเชื้อเหมือนกันนะแก เดะฉันจะพาเธอหนีเองขอบใจ อ้าวแล้วพาฉันมาทำไมตรงนี้ ได้เวลาสู้แล้วสินะ เออ เราต้องยิงเจ้าตัวนี้ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าแกจะไม่มีทางได้หลบหนีจากที่นี่เด็ดขาด ต้องยิงตัวที่มันปล่อยแสง เรียบร้อย ไม่โดนเลย นี่ โอ้นี่มันสตันแมนจริง ใช่สิฉันเหมือนสตันแมนที่ฉันจะแทงเลือดมาแล้วก็ตายเลยนะฉัน ไม่แกนั่นแหละไอ้เจ้ากิ้งก่าแกทำฉันฉันถึงไม่ทำแก ไม่ให้โดน เฮ้ยคิดว่าจะโดนฉันงั้นเหรอไอ้เจ้าตุ๊กแก โอ้ยไม่ใช่คิดว่าจะโดนฉันงั้นเหรอไอ้เจ้ากิ้งก่า เจ้ากิ้งก่ายักษ์ โอ้โห กระเด็นปลิว โอ้ยิงยากเหลือเกินอะ ตายแน่นอน นี่แหละ จะสู้ได้อีกรอบนึงแล้วแกก็ตาย มาสิ ฉันบอกแล้วต่อให้แกสู้ฉันแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอก ยอมแพ้ซะเถอะแก ไม่มีทางสู้ฉันได้กิ้งก่าชั่วร้าย แกฉันได้ ได้ยินทีละคำตอบ มา แกเยอะนะ ไม่แน่ ไม่แน่ โอ้ยตัวที่เหลือมันมีการปลอมตัวด้วยฉันปลอมตัวไม่ให้แกรู้ไงว่าฉันตัวจริงตรงไหน ไม่แน่ ไม่แน่ ท้าทายฉันเหรอ ยอมซะเถอะยังไงแกสู้ฉันไม่ได้อยู่แล้วแกจะไม่ยอมแพ้เจ้ากิ้งก่ายักษ์เจ้ากิ้งก่าจอมโหดร้าย ไม่แน่ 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 นี่แน่ ไม่แน่ แล้วตายเลยนะฝีมือของฉันยูฮูเราทำได้แล้วทุกคนเราเป็นฝ่ายชนะ ยูฮูเย้ กลับบ้านแกดีกว่า ลาก่อนนะเจ้าป่ากง กิ้งก่ายักษ์ผู้จอมโหดร้ายตัวหลังแล้วบ๊ายบาย บาย เย้ ในที่สุดเราก็ทำได้ โอ้ย นี่เราออกมาจากที่นั่นได้แล้วใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วเจน เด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 ยินดีด้วยนะเจน คุณทำได้ คุณทำได้ยูฮู ดูดู ดู โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ การผจญภัยในเกม Roblox หลบหนีออกมาจากป่ากรงเจ้ากิ้งก่ายักษ์ผู้จอมโหดร้ายและชั่วร้ายที่สุดในโลก ซึ่งเจนก็สามารถหลบหนีออกมาจากที่นั่นได้แล้วนะคะทุกคน ยูฮูยูฮู ยูฮู โอเคค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนุกแล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะ คอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ของพี่ได้เลยนะคะ อยากให้ทำเกม Roblox เกม Super Sus เกม Among Us เกมอื่นเกมไหนอีกก็ตามสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องของ เจ้าจ๋า7047ให้พี่จ๋าด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่ไปก่อนแล้วนะ รักแชทแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้า คลิปที่1 คลิปที่2 คลิปที่3 คลิปที่4 คลิปที่5ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เราหลบหนีออกมาได้แล้ว เราไม่น่าจะได้อยู่ต่อเอาล่ะเรากลับไปหาพ่อกับแม่เรากันดีกว่านะเจ้าควายจริงแจนไปกัน บาย ลาก่อน